AirPods Pro ครับ ราคา เก้าพัน บาทนะครับผม
และ Huawei freebuds สาม i ครับ หูฟังราคา สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท
เดี๋ยววันนี้มาปะทะกันดูว่าราคาที่ต่างกันเนี่ยมันมีอะไรที่มันเพิ่มเข้ามาบ้าง หรือว่ามันเจ๋งมันแจ๋วยังไงในราคาที่มันถูกลงนะครับไป
ใช่ครับ ไปดูกันเลยครับ
ก็ช่วงนี้นะครับถือว่ามีโปรโมชั่น Back to School ในฝั่งของ Apple
ครับ
อ่าทำให้กระแส AirPods เนี่ยเริ่มกลับมา
กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
คลึกครื้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ บางคนแบบที่ไม่เคยคิดว่าจะซื้อ iPad หรือไม่เคยคิดว่าจะซื้อ Mac เลย กลายเป็นว่า เฮ้ย ซื้อ iPad หรือซื้อ Mac เพื่อแบบ
ก็คือใครที่อยากได้ช่วงนี้เป็นโอกาสที่ดีแล้วกันที่จะได้กลับมาสัมผัส
เอออารมณ์ประมาณนี้
Mac สัมผัส Apple อีกอีกครั้งหนึ่ง
คือมันเหมือนเหมือนแบบว่าปกติเนี่ยรู้สึกว่ามันราคามันแพง พอแถม
อืม
AirPods เข้าไปเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันลดไปราคาตั้ง ห้าพันเก้าร้อย
ก็ด้วยความที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยแถมอะเนาะพอมาแถมอะมันก็เออ
เออ เออไม่เคยแถม ปกติ
คึกคักสักนิดนึง
ใช่ใช่โปรนี้เนี่ยมันจะอยู่กับในฝั่งของเมืองนอก ส่วนใหญ่ก็จะแถมหูฟัง
อ่ะ
Beats หูฟังอ่า AirPods อะไรอย่างเงี้ยบ้างนะในฝั่งเมืองนอกรอบนี้มาในประเทศไทยคนเลยตื่นเต้นกันค่อนข้างเยอะนะครับผม
อืม นานๆจะแถมทีอะเนาะ
เออนะ ปกติเราซื้อราคาก็ซื้อราคาเต็มตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะ
แต่ว่าทำไมวันนี้เนี่ยทางฝั่งคุณมีของแถมใช่ไหม Apple
ใช่
แต่ว่าทางฝั่ง Android ครับ Huawei เนี่ยก็มากับราคาที่ค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคาเบาสบายกระเป๋ามากๆเลยนะครับ
อ่า
กับหูฟังตัวนี้ freebuds สาม
อ่า
i
อ่า แต่ว่าแต่คุณเป็นใครเนี่ยอ่าก็ขอต้อนรับนะครับ โอ๊ตจาก Channel mxphone ด้วยแล้วกันนะครับผมสวัสดี
สวัสดีเจ้า
สวัสดีนะครับผมสวัสดีครับ
วันนี้ มาเยี่ยมนะครับ มาเยี่ยมคุณตี๋โอถึงที่นะครับเชียงใหม่เลยนะครับ
โอ้โห สวัสดีนะครับผม อ่า
แล้วก็ไม่ได้มาตัวเปล่านะครับ เราเอาหูฟังตัวเล็กๆตัวนี้เนี่ยมาปะทะ
มาดวลกันมาดวลกัน
มาดวลสักนิดนึงว่า เอ๊ะ มันจะสู้ได้ไหมกับหูฟัง เก้าพัน กว่าบาทเนี่ย
จัดไปนะครับ จัดไป ก็เดี๋ยวเราจะลอง test กันแล้วก็มาพูดกันว่าเอ๊ะราคาที่ต่างกันไปเนี่ยมันได้อะไร
ได้
หรือว่าเฮ้ยไอตัวเล็กแม่งก็คุ้มอยู่แล้วมันก็คุ้มอยู่แล้วหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ
อ่ะฮะ อืมได้
แต่ก่อนที่ไปฟังกันเนี่ยตี๋โอมีคำถามนิดนึงนะครับว่าเพื่อนๆที่กำลังจะซื้อหูฟังเนี่ยสนใจเสียงแบบไหน เน้นเสียงแบบไหนมากกว่ากันนะครับ
อืม
ระหว่างพวกเสียงเบสแน่นๆกับเสียงใสๆเนี่ยคอมเมนต์เล่าให้ตี๋โอฟังนิดนึงก็แล้วกันนะครับผมตี๋โอรออ่านอยู่นะครับแล้วก็
ได้ครับ โอ๊ตก็รออ่านนะ
แล้วก็อย่าลืมเรื่องสำคัญกด subscribe channel ตี๋รีวิวกับ channel mxphone ด้วย
เอ็ม เอ็กซ์ โฟน ด้วยนะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ
โอเค โอเคนะครับผมถ้ากดแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มฟังกันนะครับเริ่มจากตัวของ
อ่ะ ได้ครับ
AirPods เลยดีกว่า
AirPods ก่อนเลย ได้
AirPods Pro ราคาเนี่ยราคาขาย เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท
อ่ะฮะ
อ่า เป็นหูฟังแบบ in ear นะครับผมทำไมถึงเลือกมาตัวนี้เพราะว่าตัวนี้นะครับก็จะสามารถ
In ear ครับ
AirPods Pro เนี่ยสามารถถอดจุกออกมาได้ แล้วก็เปลี่ยนระดับความใหญ่ความเล็กของตัวรัดได้เนาะ
แค่นี้ไม่พอ
อ่าอ่าอ่า
หัวเว่ยก็ทำได้
มีเปล่าคุณมีหรือเปล่าคุณมีหรือเปล่า
ทำได้เหมือนกัน
โอเค
เขาก็จะมี spare นะครับ เป็นจุกยางมาให้ในกล่องเช่นเดียวกันมีทั้งหมด
อ่าอ่า
สาม ไซส์ ก็สามารถดึงออกมาแล้วก็เปลี่ยนได้เช่นเดียวกัน
อ๋อ โอเค
เป็น in ear เหมือนกัน
อ่าโอเคครับ
อืม
นอกจากนี้นะครับตัวหูฟังของ AirPods Pro เนี่ยมันสามารถตัดเสียงเป็นมี noise cancelling ได้ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเป็น active noise cancelling นะครับผม
อือฮึ ตัวหัวเว่ยตรงนี้ครับ ราคาถูกกว่ากันหลายเท่าก็มี noise cancelling เช่นเดียวกันนะครับ
โอ้โห
พอใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ย ก็จะตัดเสียงรบกวนทันทีเลย
ใส่ปุ๊บตัดเสียงให้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ เขาจะตั้งค่ามาให้เลย แต่ว่าถ้าเราต้องการปิดเนี่ย เพียงแค่คุณสัมผัสค้างเอาไว้ มันก็จะปิด
แต่ว่าตรงนี้เนี่ยที่จะต่างกันอันนี้อาจจะไม่ใช่ Active Noise Cancelling
อ่ะ
Active Noise Cancelling คืออะไร
มันต่างยังไงอืม
Active Noise Cancelling ก็มันมันจะคือเหมือนเป็นตัววัดเสียงข้างนอกกับวัดเสียงข้างในให้
อือหือ
ให้เสียงที่เข้ามาเนี่ยมันเป็นเสียงคลื่นความถี่ไหนมันก็จะส่งเสียงคลื่นความถี่อีกอันนึงไปหักล้างนะครับผม
อือหือ
วัดทั้งข้างนอกวัดทั้งข้างในเลยข้างนอกข้างในแปลว่าอะไร
อืม
คือตัวเนี้ยจะวัดจากข้างนอกไม่ให้เสียงเข้ามาที่หนึ่งละกับอีกอันนึงปล่อยเสียงออกไปแล้วเนี่ยเข้าไปในหู
อืม
เข้าไปในหูเสร็จปุ๊บมันก็จะมีไมค์อยู่นะมันจะมีไมค์ตรงตัวรูนี่อีกทีนึงเพื่อที่จะรับเสียงสะท้อนออกมาแล้วก็ตัดความถี่อีกทีนึงอ่าอันนี้เขาเรียกว่าเหมือนมัน
อืม
active ตลอดเวลาอืมนะครับผม
อ๋อแต่อันเนี้ยมันข้อดีของมันก็คือมันสามารถตัดเสียงรบกวนได้แทบจะทันทีเนี่ยสูงสุดที่
อ่า
สามสิบสอง เดซิเบลเลยนะ นั่นหมายความว่าพอเราใส่หูฟังตัวนี้นะครับ
อืม
Huawei FreeBuds สาม
อืม
ไอ
อ่าอ่า
เหมือนเราจะอยู่ในโลกส่วนตัวของเราเลย
อ่าโอเคก็ต้องมาลองเนี่ยเดี๋ยวต้องมาลองนอกจากนี้อะในเรื่องของเคสดีกว่าเคสเนี่ยตัว
อ่าใช่ประมาณนี้ ได้ อืม
Apple ตัวนี้ AirPods Pro ตัวนี้เนี่ย
ครับ
สามารถชาร์จแบบ wireless ได้นะครับผมตัวนี้ทำได้หรือเปล่าครับ
อืม ตัวนี้นะครับจะเป็นรองรับการชาร์จผ่านสาย ยู เอส บี Type C นะครับ
อ๋อโอเคนะครับอ่า
อ่า ตัวนี้มีไมโครโฟนข้างละ สาม ตัวนะครับ สอง ตัวจะหันออก
โอ้โห
และ หนึ่ง ตัวจะหันเข้า ก็จะเป็นการรับเสียงแล้วก็ตัดเสียงรบกวนไปในตัวเลย
โอ้โห โอ้โหนี่ สามพัน นี่แบบว่า
สามพัน ก็ทำได้เหมือนกันเออข่มพยายามจะข่ม
ข่มสุดๆเลยพยายามจะข่มสุดๆเลย
มันถูกมันก็ต้องข่มได้บ้างเออ
<laughs> อ่าโอเคนะครับผมนะ
เอาอย่างนี้ละกันการ
อ่าอ่า
การใช้งานของคุณสามารถใช้งานได้ตลอดทั้งวันหรือเปล่า Apple เนี่ย
อ่าตัวเนี้ย
AirPods Pro เนี่ย
เวลาชาร์จชาร์จ wireless และถ้ามันชาร์จเต็มเนี่ยมันสามารถเขาเรียกว่าฟังได้ถึง สี่จุดห้า ชั่วโมงนะครับผมอืม
อืม อันนี้จริงๆเนี่ยหูฟังนะครับสามารถใช้ได้ประมาณ สามจุดห้า ชั่วโมง อันนี้เป็นคร่าวๆจากการใช้งานส่วนตัวนะครับแต่ประเมินแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
อ่า
สามถึงสามจุดห้า ชั่วโมงครับ แล้วก็เคสเนี่ยก็ยังมีแบตเตอรี่มาให้ด้วย
อืม
ก็มีแบตเตอรี่ให้อีก สิบสี่จุดห้า ชั่วโมงจริงๆอ่ะ การใช้งานทั้งวันเนี่ยมันก็ถือว่าเพียงพอแล้ว
อืมคือตัวเลขของที่
อืม
Apple เขาแจ้งมานะตัวนี้มันก็เป็นแบบเอ่อฟังได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนกัน
อืม ก็คืออยู่อยู่ได้
แล้วก็ฟัง
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
อยู่อยู่อยู่ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ว่าครั้งละประมาณ สี่จุดห้า ชั่วโมงอาจจะไม่เท่าของ AirPods เพราะว่าไอ้
อ่า
AirPods เนี่ยมันไม่มันไม่ได้ใช้ noise cancelling แบบ active
อ๋อ
มันก็จะแบบประหยัดพลังงานมากกว่าเดิม
อ่าอ่า อ่า เข้าใจได้
การที่มัน active มันก็เลยแบบอาจจะเปลืองพลังงานนิดเมื่อกี้ลืมพูดไปนะครับว่าในฝั่งของ AirPods Pro เนี่ยเขาก็เปลี่ยนได้เหมือนกันเปลี่ยนโหมดเขามีอยู่สามโหมดด้วยซ้ำ
อืม ครับ
นะครับผมสามโหมดตรงนี้โหมดแรกก็คือเปิด noise cancelling
อืม
โหมดที่สองก็คือปิด noise cancelling
อืม
นะครับโหมดที่สามก็คือ transparency นะครับผม
อืม
transparency คือเหมือนดูดเสียงจากข้างนอกมาให้เพื่อแบบมันไม่ให้รู้สึกว่ามันอึดอัดมันแน่นๆซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่
อ๋อ
ตี๋โอค่อนข้างชอบในตัว Apple ในตัว AirPods Pro เลยแหละ
คือมัน มัน มันช่วยเรื่องความปลอดภัยด้วย ได้ยินเสียง ambient
ใช่ ใช่ได้ยินเสียงจากรอบข้างนะครับผม
ใช่ไหม อือฮึ
ซึ่งไม่แน่ใจว่าของไอ ตัว สามพัน นี้มันมีความสามารถตรงนี้หรือเปล่า
ตัวนี้เนี่ยจะเป็นการตัดเสียงรบกวนอย่างเดียวครับเพราะว่าใครที่เน้นแบบการฟังเพลงแล้วก็ต้องการอยู่ในโลกของตัวเองนะ
อืม อ่า
เล่นเกมดูหนังอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็จะแนะนำนะ
อืม
แต่ถ้าเกิดใครที่แบบอาจจะมองเรื่องความ safe อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะดูตัว AirPods Pro เพราะตัวนี้อาจจะเก็บเสียง
อืม
ambient ได้ด้วย แต่ว่าถามว่าแย่ไหมก็ไม่แย่นะ
อืมเดี๋ยวต้องลองฟังแต่ว่าแต่ว่าที่ตี๋โอชอบเนี่ยคือชอบตรงไหนรู้ไหมบางทีใส่หูฟังแบบ
เดี๋ยวลองฟัง
in-ear ไปอ่ะถึงแม้ว่าจะปิดโหมด noise cancelling ไปแล้วอ่ะมันจะรู้สึกอึนๆนิดนึงอึดอัดมันจะแบบแน่นๆพอมันมีโหมด
อืม อึดอัด
transparency มันก็รู้สึกว่ามันใส่ได้สบายรู้สึกใส่สบายคล้ายๆกับตัว
อืม อืมไม่ได้อึดอัด
AirPods
เหมือนไม่โดนอุดหูว่างั้นเถอะ
เออเหมือนไม่โดนแบบอุดหูทำให้รู้สึกว่ามันเป็นตัวที่เหมือนเป็นลูกครึ่ง
อืม
จะเป็นแบบเป็น AirPods ปกติผสมกับตัวหูฟังที่มันมี in-ear เพิ่มเข้ามานะครับผมโอเคในส่วนของฟีเจอร์คร่าวๆ
อ่า ฟีเจอร์คร่าวๆก็ประมาณนี้
ประมาณนี้แล้วกัน มีที่มันสะดวกสบายก็คือแบบเปิดฝาแล้วมัน connect อะไรได้เลย
อืม
ซึ่งอันนี้ก็น่าจะมีเหมือนกันหลังๆก็น่าจะมีหมดแล้วเนาะ
มีเหมือนกันมีเหมือนกันครับ จริงๆเนี่ยต้องอธิบายเพิ่มเติมก่อนว่าเจ้าหัวเว่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่หูฟังรุ่นไหนก็แล้วแต่เนี่ยเราสามารถใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันได้นะครับสมาร์ทโฟน
อืมอืม ครับ
Android สามารถโหลดได้หมดก็จะเป็นชื่อแอปพลิเคชันว่า เอ ไอ Life นะฮะก็ Connect ตามขั้นตอนแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราเปิดตลับขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็จะเชื่อมต่อทันทีเลยนะครับเหมือนกับฝั่ง
อืมฮึ
Apple เลย
อืม
ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรก็มีเหมือนกัน
อืมครับผมแต่ของฝั่ง
อือฮึ
Apple นี่เปิดฝาปุ๊บติดเลยนะครับผม
นี่ก็ติดเลยเหมือนกัน
อ๋อโอเคไม่ connect ตอนแรกด้วย
connect ครั้งแรกครั้งเดียวครั้งต่อไป
อ่าไม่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 แอป Apple เนี่ยแอป AirPods connect ครั้งแรกก็ก็สบายเลยครับ
อ่า เราต้องทำความรู้จักกันนิดนึงนะ
อ๋อโอเค <laughs> ขิงนิดนึงขิงนิดนึงให้ไม่ให้ความรู้สึกว่ามันจ่ายราคาสูงเลยให้มีอะไรแบบเยอะหน่อยดิเฮ้ย
คุ้นเคยคุ้นเคย อ๋อโอเคโอเค อ่ะยอมก็ได้ยอมก็ได้ละอันนี้
อ่าโอเค
อันนี้อาจจะต้องอาจจะต้องทำความรู้จักกันสักนิดนึงนะครับแต่ถาม
ก็คือต่อบลูทูธกันตอนแรกก่อนนะครับ
อ่าใช่แล้วก็สามารถใช้งานร่วมกับเอ่อสมาร์ทโฟน Apple ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad ใช้ได้หมดไม่ได้แบบว่าใช้ได้เฉพาะ
อืม
Android อย่างเดียวลองแล้ว
เหมือนกันเหมือนกันในฝั่งของตัวของ AirPods อ่ะ
อืม
ก็เชื่อมต่อในฝั่งของ Android ได้เหมือนกันแต่ว่าในเรื่องของเห็นยังไม่ได้ลอง test จริงๆจังๆคือบอกว่าถ้าถอดออกไปบางทีเสียงยังอยู่
อืม อื
อ่านะครับผมจะไม่เหมือนกับของที่เป็น
ม
Android ของตัวเองเป็นของ
อ่าของ Android
อ่า
คืออย่างนี้ถอดปุ๊บมันจะหยุดเลย
คือถอดอันนี้มันก็ อ่าใช่
มันก็ขึ้นอยู่กับเขาเรียกไงอะ โอ เอส ของฝั่งไหนฝั่งนั้นไหม
อืม
ที่มันจะทำงานร่วมกันแล้วมันจะราบรื่นกว่ากัน
เหมือนตัวนี้เขาก็ทำชิปมาแบบให้ support ในฝั่งฝั่งของ iPhone ซะมากกว่านะครับเป็นเรื่องธรรมดา
อืมเป็นเรื่องธรรมดาถามว่าใช้งานร่วมกันได้ไหมทั้งสองตัวสามารถใช้สลับกันได้เนาะ
ได้ ใช่ครับผมแต่ว่าถ้าใช้แบบคู่กันมันก็จะง่ายกว่าหน่อยอารมณ์ประมาณนี้นะครับ
ง่ายกว่า มันเป็นอะไรที่แบบราบรื่นกว่ากัน
อ่าใช่ครับผมตอนนี้จริงๆแล้วอยากจะลองฟังของในฝั่งของหัวเว่ยดูว่าเสียงจะเป็นยังไงจะ
อ่ะ ได้
work ไหม
ลองก่อนนะเชื่อมต่อก็ไม่ได้เนี่ยติดเลยเห็นปะติดเลยนะครับ
เออ นี่ติดเลยใช่ไหมอันนี้เคยเชื่อมต่อกันไว้หรือเปล่า
ติดเลย ก็เชื่อมต่อครั้งแรกครั้งเดียวหลังจากนั้นพอเปิดฝาปุ๊บเนี่ย
อ่า เคยแล้วเคยแล้ว
มันก็จะเชื่อมต่อกันทันทีหลังจากนั้นแล้วแค่ครั้งแรกครั้งเดียวเท่านั้นเองแหมเสียเวลาครั้งแรกแป๊บเดียวหรือเปล่าอ่ะ
อืม
ท้าให้คุณลองฟังเลยครับ
นะครับลอง test ดู
อันนี้ข้างขวา และอันนี้ข้างซ้ายนะ
อ่า ก้านมันยาวๆดูคุ้นๆนะครับผม
ก็ไม่คุ้นเท่าไหร่มันก็มันก็เป็นรูปทรงที่ร่วมสมัย
<laughs> อ๋อร่วมสมัยร่วม
อย่าไปว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะมันเป็นรูปทรงที่ร่วมสมัยอยู่นะ
<laughs> โอเคตึงๆเสียงเข้ามาปุ๊บมันจะเหมือนตึงๆตัดให้เลย
ใช่
นะครับเออแล้วอยากรู้ว่าถ้าเราจะเปิดเสียงเนี่ยต้องแตะตรงไหนฮะ
ถูกต้อง
Off โอเค
แต่สองทีเราสามารถตั้งค่าได้ว่า
เสียง
แตะสองทีฝั่งขวาเป็นการหยุดเพลง แตะสองทีฝั่งซ้ายเป็นการ next ไปเพลงต่อไป
อ่าโอเค การแตะค้างปุ๊บก็จะมันก็จะมีเสียงพูดออกมานะครับว่า off หรือว่า noise cancellation นะครับผม
Noise cancelling on noise cancelling off ประมาณนั้น
มา เดี๋ยวเรามาลอง test กันนะครับผม
อ่ะ ลองดูสิ อ่ะ เป็นยังไงบ้าง
อ่ะโอเค
พอประมาณจะได้ไม่ยาวจนเกินไปนะครับอ่ะลองวิเคราะห์ซิว่าถ้ามาจากแหล่งเสียงเดียวกันคุณภาพเสียงเดียวกันเป็นยังไงบ้าง
ครับผม เดี๋ยวผมฟังอันนี้รอบ
โอเค
เดี๋ยวชักจะลืมแล้วชักจะลืมแล้ว
เปรียบเทียบ เปรียบเทียบนิดนึง
เปรียบเทียบนิดนึง
เป็นไงล่ะ หูฟังเราดีไง เขาก็หลงกลแล้วแหละตอนนี้
เนี่ย
ลุ้น
อ่าโอเค
แต่เราก็คิดว่าเรามีดีนะ
อันนี้ noise cancelling เหมือนจะดีกว่าเนาะ
อือฮึ
แน่ๆแล้ว
อือฮึ
นะครับผม ลองทดสอบครับ
ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่
อ่าโอเคการได้ต่างกันประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะ ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่าคือได้ยินเสียงน้อยกว่าประมาณนึงนะครับผมส่วนในเรื่องของเสียงเนี่ยนะตัวนี้เสียงจะออกโทนแหลมกว่านิดนึงนะครับผมแต่รู้สึกว่าเบสตัวนี้เหมือนจะจะตึบกว่าตึบกว่าหน่อย
อืม อืม เห็นไหมเห็นไหม เราเด่นเรื่องเบส
ตึบกว่าตึบกว่าตรงนี้แต่ว่าถ้าโทนแบบว่าของ AirPods Pro อะจะรู้สึกกลมๆจะกลมๆมันก็จะมีอ่ะแน่นอนห้องเสียงกว้างกว่า
อืม
ตรงนี้นะมันจะเหมือนแบบอยู่ในที่ที่มันกว้างๆกว่าแล้วก็มีเครื่องเสียงอะไรล้อมล้อมล้อมรอบเรานะครับแต่ตรงเนี้ยเหมือนจะแบบเครื่องเสียงอาจจะอยู่ใกล้ๆเราไปนิดนึงนะครับผมใกล้กว่าไม่ใช่ไปนิดนึงใกล้กว่าแต่ถามว่าเสียงดีไหมเสียงดีนะเนี่ย
อ่าฮะอ่าฮะ อ่า อ่า
สามพัน กว่านี่ถือว่าเสียงโอเคเลย
ถือว่าทำได้ดี อ่ะส่วนตัวก็ถือว่าทำได้ดี
ทำได้ดีแล้วก็มี noise cancelling แล้วก็มีระบบอะไรหลายอย่างอืมนะครับผมโอเคประมาณนี้รู้สึกเออเจ๋งดี
ก็น่าเห็นไหม
ราคากับราคาที่ต่างกัน
เยอะอยู่เหมือนกันนะเยอะอยู่เหมือนกัน
เยอะมากนะครับผม
อันนี้จริงๆอ่ะ
เดี๋ยวลองอยากลองฟึบใส่ตรงนี้มันจะเล่นให้เลยไหม
มันจะไม่เล่นอัตโนมัติ แต่มันจะเชื่อมต่ออัตโนมัติ
อ๋อโอเคมันจะไม่อันนี้ก็คือข้อเสียเลย
อ่า ต้องทำ ทำความเข้าใจก่อน
ของคนละ โอ เอส กัน
อ่าถูก แต่ถ้าเกิด ถ้าเกิดเราใช้กับ Android มันจะ
อ่า ถ้าเป็น Android ปุ๊บ
มันจะเล่นให้เลยใช่
เพย์ให้เลยนะครับผม feel ประมาณนั้น
อ่ะ สรุปดีกว่า
เออโอเคก็รู้สึกราคาต่างกันที่ค่อนข้างเยอะนะครับต้องบอกว่าจากราคาเต็ม
อืม อ่า จากราคาเต็มถูกต้อง
ต่างกันค่อนข้างเยอะแต่ว่าคุณภาพจากหัวเว่ยนี่ไม่ขี้เหร่
ใช่
ไม่ขี้เหร่
คือจริงๆเนี่ย มอง มองว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ก็ ก็มีความน่าสนใจสำหรับ budget ที่มีจำกัดนะ
อืม อืม
ถูกไหมเพราะ
เพราะเสียงก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยอะนะแต่ว่าถ้าถามว่าถ้าเทียบจากราคาเต็มตัวนี้มันก็อาจจะราคามันก็อาจจะรุนแรงจริงๆแหละถ้ามองว่าตัว
อืมอืม
AirPods Pro เนี่ยถ้ามันราคาเหลือสัก หกพัน อย่างเงี้ย หกพันกว่าอย่างเงี้ยมันก็จะสู้กันได้นะ
อืม จริงจริงจริง
Lazada Shopee อย่างเงี้ย Shopee นี้อันนี้ต้องดูดีๆนะครับพวกใน Shopee หรือ Lazada ก็ต้องดูดีๆแต่ว่า ตี๋โอ ที่พูดถึงเนี่ยหมายถึงที่เป็น flagship ของเขาเลยหรือว่าในฝั่งของ
อ่า
เจ ดี Central เนี่ย เจดี Central เนี่ยก็จะ
อืม
confirm เรื่องของแท้อ่าของแท้แน่นอน
ของแท้แน่นอนเขาการันตี
บางทีใน Pro เจ็ เจ็ด แปด แปด เงี้ย Pro สาม สาม สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง อะไรเงี้ยเขาจะลดราคาพวก AirPods Pro อย่างเงี้ยลงไปเยอะเหมือนกันนะ เหลือต่ำสุดที่เคยเห็นนะเหลือ
อืม
หกพันสี่ร้อยซึ่งราคาเนี้ยถ้าใครได้มานะ
อืม
เฮ้ยโอเค
อืม
มันจะไม่แพงมากถ้าแต่ถ้าราคา
อ่ะ
เก้าพัน เนี่ยต้องยอมรับว่าแพงไปหน่อย
จริง
แพงไป
ซื้อหูฟังต้องผ่อน
ซึ่ง เออเกือบได้เกือบได้
ถูกไหม
iPad แล้วไงเพิ่มเพิ่มอีกประมาณ หนึ่งพัน ได้ iPad
ถูก ซื้อหูฟังต้องผ่อนนะยุคนี้คุณผู้ชมก็คิดเอาแล้วกัน
<laughs> ได้ iPad เครื่องหนึ่งเลยนะครับ iPad Gen เจ็ดนะ
ใช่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 
ถ้าราคาแบบนี้มันยังพอคุยกันได้
อันนี้ก็ผ่อนได้ด้วยนะ
อ้าวจริงเหรอโอเคนะครับผม
จริง
ก็ถือว่าตัว สามพัน กว่าบาทของหัวเว่ย
Huawei FreeBuds สาม ไอ
อา
นี่ส่รุปขอสรุปว่ามันเป็นไปตามราคาคุณภาพไม่ได้ขี้เหร่นะครับอันนี้บอกก่อนอืม
อืม อืมคุณภาพไม่ได้ขี้เหร่สำหรับ AirPods เนี่ยก็อาจจะเชื่อมต่อสะดวกกว่าในเรื่องของมันจริงๆยังไม่ได้ test ของในฝั่งของการคุยโทรศัพท์เนาะมันก็จะมีเรื่องนี้บางคนเขาก็จะซีเรียสในเรื่องนี้ด้วยนะครับ
อืม อืม
แต่ว่าในเรื่องของเสียงนะครับ ถามว่า เออ ใช้ได้นะครับผม
ใช้ได้จริงๆไม่ได้ขี้เหร่อะไรจริงๆ AirPods เขาก็มีดีของเขา
อืมไม่ได้ขี้เหร่ อืม AirPods ก็
จริงๆคลิปนี้มันเป็นคลิปที่เราเอามาทำเนี่ยให้ให้ดูเฉยๆว่า
สนุกสนุก
สนุกสนุกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพัฒนาการของหูฟังเดี๋ยวนี้มันไปไกลแล้วไม่ว่าจะราคาไหนเนี่ยมันก็มีฟีเจอร์เด่นๆเนาะ
อ่า เมื่อก่อนนะจริงๆ AirPods จะรู้สึกว่า เฮ้ย มันจะสะดวกสบายมากกว่า เพราะว่ามัน auto เล่นให้เลยเอาดึงออกมันก็หยุดให้
อืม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 
เดี๋ยวนี้มันทำได้ทุกเจ้าแล้ว
จริง
อ่า โอเค
ไม่ได้เฉพาะ Apple เจ้าเดียวแล้วนะครับพัฒนาการมันไปไกลกว่านั้นมากแล้วก็มานำเสนอสนุกสนุกขำๆวันนี้อีกอย่างหนึ่งมาเยี่ยมตี๋โอถึงเชียงใหม่ด้วยก็เลยแบบมา
นะครับผม มา มาเยี่ยมนะครับผมก็
featuring นิดนึง
ลากมาครับ ลากมา ลากมา collab กันซะหน่อยนะครับผม โอเค
โอเคคลิปนี้ก็พอ
วันนี้ก็ถือว่า
หอมปากหอมคอ
หอมปากหอมคอแล้วก็พอได้ไอเดียในฝั่งของ เอ้ย หูฟังเราจำเป็นจะต้อง AirPods ไหมหรือว่ามันไม่จำเป็นต้อง
อ่าใช่
AirPods แล้วเดี๋ยวนี้ แล้วก็ทำไมมันราคามันแตกต่างกันเยอะเนี่ย แตกต่างกันอะไรยังไงบ้างนะครับผม
ใช่ฟีเจอร์เป็นยังไงบางคนอาจจะไม่รู้อาจจะอาจจะคิดว่าแบบราคาถูกกว่าทำได้แบบเฮ้ยทำอะไรไม่ได้หรือเปล่าหรือต่อได้อย่างเดียวต่อเชื่อมต่อได้อย่างเดียวหรือเปล่ามันก็
อืม น้อยกว่าเยอะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอ่า อืม
มานำเสนออีกแง่มุมหนึ่งให้ดูกัน
อ่า อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปบอกคนอื่นๆด้วยแล้วกันนะครับ
ใช่ครับแล้วก็
เพราะว่า น่าจะมีหลายคนที่อาจจะรอดูหูฟังหรือรอซื้อหูฟังอยู่ รวมไปถึงช่วงนี้ช่วงที่ back to school เนี่ย บางทีเนี่ยซื้อข้างนอกก็ได้ แล้วก็อาจจะซื้อหูฟังแยกก็ได้นะครับ เพราะหูฟังเริ่มมีหลายหลายเจ้าที่มันตามกันทันละเทคโนโลยีเนาะ
อืม อ่า ครับ
โอเค วันนี้ขอบคุณโอ๊ตมากนะครับผมที่มาเยี่ยมเยียนนะครับผม
ขอบคุณตี๋โอเหมือนกันนะครับที่ให้มาเยี่ยมเยียนสตูตี๋โอเช่นเดียวกันเนี่ยว่างๆก็จะบินมาอีก
อ่าโอเค อ่า โอเค
ถ้าไม่ติดกักตัวซะก่อนเนาะ
<laughs> นะครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีคร
กดัไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ
บ